สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอน้อยผอกองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์กับวันนี้ผอน้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้วค่ะลงไว้แล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะคะค่ะก็มีอยู่ท่านหนึ่งสอบถามผอน้อยเข้ามา ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่หก เกิดวันที่ หก สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด การลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้วในช่วงนั้นลงในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้น ท่านอายุ ห้าสิบเก้า ปี ห้าสิบเก้า ปี ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามผอน้อยเข้ามาว่าเกิดวันที่ หก สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด ค่ะท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไหมค่ะวันนี้ผอน้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ หก สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด ลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ซึ่งเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นไปตามระเบียบนะคะ ค่ะสรุปแล้วท่านไม่ได้รับในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะจ๊ะ ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอน้อยเข้ามาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอน้อยเพิ่มเติมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรจะไม่เสียสิทธิ์และย้ายภูมิลำเนาอย่างไรจะทำให้ท่านได้ต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่นะจ๊ะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาพอน้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอน้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอน้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ